เดี๋ยวโทรกันทั้งหมด6สายด้วยกัน
หกเลยเหรอเพื่อนมีอยู่หนึ่ง
สองหมดแล้ว
โอ้โห
ไปถึงว่า
ไปทำบุญไหม
ต้องให้เขาถามว่า
ไปทำบุญไหม
ไปทำบุญไหม9 วันไงไปเรียนเขาบอกตอนต้นคลิป
เอ้ยลองหาเก้าดู
อุ้ย อุ้ยก็คือ9วัดอุ้ย โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
นี่ต้องหาใครนะ
อยากให้ตัดอินเสิร์ตไปที่หน้าทีมงาน ทุกคนพยักหน้าทำกันว่ารับรับรับ
คือเพื่อนกูยังไม่โทรกลับมาสักคนเลยที่กูโทรเฮ้ยเก้าโทรมา เก้าโทรมา
คำว่าอะไรคำว่าอะไรไปทำบุญปะไปทำบุญปะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลมึง
อยู่ไหนเนี่ย
มึงกูมีเรื่องจะปรึกษาอ่ะ
ได้ดิ
เนี่ยตั้งแต่กูไปถ่ายหุ่นพยนต์มาแล้วกูรู้สึกแบบว่าแม่งแบบเหมือนแบบว่ามีแบบอะไรไม่รู้อะ
อะไรนะ ยังไงนะ
ตั้งแต่กูไปถ่ายหุ่นพยนต์มาแล้วกูรู้สึกเหมือนมีอะไรก็ไม่รู้อะ
ยังไงอ่ะ
แบบว่า
ไหนเล่าดิ
บางทีก็แบบว่า เหมือนแบบนอนไม่ได้แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบแม่งมีแบบ
อีกแล้วเหมือนตอนนั้นน่ะนะที่ไปวัดมา
อะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
ว่ามึงต้องอันนี้แล้วอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ แผ่เมตตาได้ปะ
และตอนนี้น้องก้าวอยู่ในรายการรับสายผมหน่อยน้องก้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
นี่เสียงใครวะเนี่ย
พี่ซีพี่คีมพี่ซีพี่คี
เหม็นก่อนเข้านอนครับลูก เอาเงียบกว่าเดิม ใครวะเงียบกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวนะ
พูดว่าไปทำบุญไหมเป็น keyword เป็น keyword เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ได้แล้วเกือบได้แล้วได้แผ่เมตตา
อย่ารีบหรอกแกทำบุญก่อน
โอ้โห ตั้งตัวไม่ทัน
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับพี่ก้าวทำอะไรอยู่ครับ
กำลังขึ้นห้องมาเลย
อ๋อ
ห้องอ๋อ
ใช่เมื่อกี้ รู้แล้วมีโทรศัพท์สั่นแล้วแต่ถือของอยู่
อ๋อ ไปงานมา
นึกว่าเป็นอะไรอีกแล้ว
เป็นอะไรเอ้า
อุ้ย
เป็นอะไร
เป็นอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่เป็นแล้วไม่เจอด้วยตอนไปถ่ายก็ไม่เจอแล้วไม่อยากเจอด้วยเอาจริง
ไม่ก็นึกว่าไปโดนมาอะไรโดนมา โอ้โห
ๆอุ้ยเป็นห่วงเลยอ่ะเป็นห่วงเลยอ่ะ
เป็นห่วงปะเนี่ย
เพื่อน
ห่วงปะเนี่ย
เคยเป็นแบบนี้มาแล้วไง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอ
ก็ตอนนั้นที่ไปวัดอ่ะ
อ๋อที่ไปด้วยกันเคยไปทำบุญมาด้วยกันเหรอครับหรือว่ายังไง
ตอนที่ถ่ายนับสิบด้วยกันนะฮะเขาเคยเป็นแบบนี้มาแล้ว ตั้งแต่ตอนนั้นแบบว่าตะเวนทำบุญกัน แล้วเขาก็บอกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาบอกนอนไม่หลับ
มีเล็กน้อยมีเล็กน้อย
เขาบอกว่ามันเหมือนแบบมีอะไรมากวนเขาตลอดเวลาเขานอนไม่หลับ
มีจริงมารู้เนี่ยเป็น
ขอบคุณครับลูกขอบคุณ
ครับ
ไว้เจอกัน
ไปเจอกันครับ
แล้วคิดดูอัพโทรหาใครไม่รับ แต่คนที่รับแล้วโทรกลับมาคือพี่ก้าว